อู้ระวังท้องมันจะแตกปล่อยเร็ว
ปลาอยู่นี่
นี่อันนี้ปลากัด อันนี้อ้วนจังเลย เนี่ย นี
เมื่อกี้น้องตักได้แบบนี้เลย
่
น้องมาใหม่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ตักให้
น้องฟาร์มทำอะไรคะ
แต่ว่า
ตักปลา ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรด้วยเนี่ย
ปลาแดงดำ
หืม
ไปดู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 
ปลาอะไรก็ไม่รู้นี่
อันนี้อะไรช่วยดู
เห็นไหม อันนี้อะไรก็ไม่รู้เหรอ
ใช่
นี่ไงชื่อมันอยู่ตรงนี้ไง นี่ โคยบิ๊กเอีย
อันนี้ ซานต้า
อันนี้เยอะเลย
ไม่ใช่
อันนี้ซานตาคลอสบอ ไอ้ทำไมมันผสมกันนะฟ้า
โอ๊ย
หนูไปตักปลาพ่อมาผสมกันแล้วอุ้ยอุ้ยอันนี้สวย นี่
ตัวนี้กัน
อันนี้ตัวใหญ่มากเลยฟาร์ม
ไหนอะ
ฟาร์มอันนี้เร็วฟาร์ม
นี่ พี่เตอร์
โอ๊ย ตะลุกตะลุกตะลุก
ไปแอบอยู่ตรงนี้อ่ะ นี่
เอาตอนนี้มันมีลูกอ่ะ
นี่
ฟอส
โอ้
มันมีลูกอ่ะ
ปลาซานตาคลอส
อ๋ออันนี้ปลาซันตาคลอสที่พี่ มีลูกเหรอคะ
พอปลาตาแดง
อันนี้มีลูกเหรอคะไหนหันมาให้แม่ดูหน่อยค่ะปลาอะไรคะอันนี้ปลาอะไรคะ อู้ระวังท้องมันจะแตกปล่อยเร็ว ค่อยๆจับนะค่อยๆจับนะ จับเบาๆเอาวางลงค่ะวางลงค่ะมันจะรอดชีวิตไหมเนี่ย
แต่ทำไม มันลอย
<laughs>
ไปดูค่ะ
ค่ะไปดูกันค่ะ
ก็ยังไง
เดี๋ยวไปดูกับพี่เตอร์ก่อนพี่เตอร์เรียกมาดูอะไร
อันนี้ปลาอะไร
ไหน
<laughs>
<laughs> อ๋อที่ลอยอยู่ตรงนั้นเหรอ
นี่
มันเป็นแมง โอ้อะไร
ต้องให้ฟ้าไม่ใช่จับ
อันนี้คืออะไร เอาหนูไปตักขึ้นมาอีกแล้วเหรอ นี่
นี่
อุ้ยอันนี้ตัวนี้สีสวยจังเลย เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน
ตัวตาน่ะ
อุ้ยตัวนี้อ้วนจังเลย เนี่ย
ตะแกะ
มันจะตัวไหนโอ้มันมีตัวที่มันตายด้วยฟาร์ม
นี่ตาน่ะ
นี่ตัวนี้อ้วนมากเลย มันไข่หรือเปล่า ท้องหรือเปล่านะ
ฟาร์ม
อุ้ยนี่ ตัวนี้
มันลงไปแล้ว
แถวหัวอะไรเห็นตั้งไหน
ฟาร์ม
เท้า
พี่ยืมหน่อยแป๊บนึง
ไม่ใช่ของ
อันนี้คืออะไรเว้ยอันนี้เยอะมากเลยพีเตอร์
ปลาซันตาคลอสเยอะมากเลย
โอ้ ยมาดูอันนี้สิ
ปลาซันตาคลอสกับปลาอะไร
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอันนี้เยอะมากเลย
อุ้ยปลากัด
เยอะๆแบบนี้แล้วสวยดี
แม่ปลากัดแม่
ไหน
นี่สวยมาก
รู้เปล่าแล้ว
นี่อุ้ยสวย
แต่ไม่
ไหนคะ ไหนดูหน่อยค่ะ นี
เมื่อกี้น้องตักได้แบบนี้เลย
่ เยอะมากเลยอันนี้เขาเรียกว่าปลากัดอะไร
มีตัวหางใหญ่ด้วย
อันนี้เขาเรียกปลากัดอะไรน้องฟาร์ม สีสวยจังเลย พี่เตอร์ว่าตัวไหนสวย
เอ๊ะ
นี่ตัวสีน้ำเงินเนี่ย
ไปไหน
เหรอ พี่เตอร์ชอบตัวสีน้ำเงินเนี่ยเหรอ
โอ้ยจะไม่ได้โอ้
นี่ปลาเต็มเลย
เอ๊ะโอ้ยมาดูอันนี้ดิ
อันนี้ลูกปลาหางนกยูง อันนี้ก็มี เดี๋ยวแม่เดินเข้าไปดูข้างในก่อน
ปลาหน่อย
มีอะไรอีกไหม นี่ฟาร์ม อันนี้ปลาอะไร
ปลาตาแดง
เด็ก
อันนี้ปลาอะไรนะ ปลาทองหรือเปล่า
อันนี้ปลายักษ์
อันนี้เขาเรียกปลาทองหรือเปล่า
มันน้ำมันไหลนะแม่
อ้าวทำไมมันมีปลาหางนกยูงในนี้ด้วย
นี่
มันตักมาใส่
เนี่ย
โอ้ยอันนั้นปลาอะไร อันนั้นปลาเทวดา เนี่ยปลาเทวดาหรือเปล่า
สวยมากเลย
เนี่ยทำไมมันมีปลาหางนกยูงในนี้อ่ะ หนูตักมาใส่เหรอ
ไม่ เขาตักไว้ใส่
เนี่ยปลาทองเห็นไหมมันจะมาหาหนูมันรอกินอาหารหรือเปล่า ทองตัวอ้วนๆนี่มันมารอกินอาหารหรือเปล่า
อาดู อาที
โอ้ยอันนี้ก็เยอะ
ไปแล้ว
ตรงนี้ปลาอะไร
โอ้ยหอย
ไม่เห็นเลย
อันนี้ปลาบอลลูน นี่ อันนี้คืออะไรพี่เตอร์ อันนี้ก็มี
ไหน
มีเยอะเลย
ปลาหางนกยูง
โอ้ย
ปลาหางนกยูงชื่ออะไร
ไม่รู้
นี่
เช็ดให้หน่อย
อันนี้ตัวนี้น้อยเยอะมากเลย
แม่เช็ดรองเท้าให้หน่อย แม่เช็ดรองเท้าให้หน่อย ไป
นี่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 
แม่นี้นี่ได้ นุ้ย โอ้ยดูปลาดูปลา
ตักปลาอะไรมาอีกแล้วเนี่ยหนูตักมาจากตรงไหนเอาใส่คืนที่เดิมนะ อ๋อมาจากตรงนี้
ไม่ต้องออก
อันนี้คือปลาของใครคะน้องฟาร์ม
ค่ะแต่มันไม่ออก
ปลาของใครนะ
ออกละ
ปลาของใครนะ
แต่ของความ
ของน้องฟาร์มแล้วตอนนี้น้องฟาร์มอยู่ที่ไหนอะ
หนูพยาบาลค่ะ
อยู่ที่บ้านพ่อ
ไม่รู้เนี่ย
โอ้ยพี่เตอร์ทำอะไร
อะไรเนี่ย
พี่เตอร์ดีดพิณ มีเยอะเลย
ถ้าไม่มีอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไร
มีปลากัด
มาดูอันนี้
อันนี้ก็มี
มาดูอันนี้ก่อน
ค่ะ
แม่มาแม่มาดูอันนี้
ค่ะค่ะค่ะนี่
ดู